มันคือความฝันของเราตั้งแต่เด็ก จริงๆเราอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่เราอยากเป็นเหมือนคนที่คอยสู้กับคนร้าย สู้โจร สู้คนไม่ดี แล้วก็คอยปกป้องคนดี ถึงเราจับคนร้ายได้เนี่ย แต่คนที่เขาสูญเสียไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถเอาความสูญเสียกลับคืนให้เขาได้ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ให้ความสำคัญอยู่ตอนนี้ครับ เขากำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ ก็รีบออกมาเตือน มันทำให้คนรู้ทัน แล้วก็ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพน้อยลงจริงๆครับ เราอยากเป็นตำรวจแบบไหน เราอยากมีแค่ยศตำแหน่ง หรือว่าเราอยากเป็นตำรวจที่ทำเพื่อประชาชนในทุกวันเหมือนความฝันที่เราตั้งแต่เด็ก ถ้าเราเป็นตำรวจ เราท้อ เราไม่สู้กับมิจฉาชีพ แล้วประชาชนจะพึ่งใคร ไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอก ครับ สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทวสุเทพ ใจอินทร์ รองผู้กำกับสายตรวจ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ ความฝันตั้งแต่เด็กก็คือถ้าใครถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร เราบอกเลยครับว่าเราอยากเป็นตำรวจ คือมันคือความฝันของเราตั้งแต่เด็ก จริงๆเราอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เหมือนคนที่คอยสู้กับคนร้าย สู้โจร สู้คนไม่ดี แล้วก็คอยปกป้องคนดี ซึ่งมันก็มีอาชีพไม่กี่อาชีพครับที่จะได้ทำหน้าที่นี้ ซึ่งตำรวจเนี่ยก็เลยเป็นความฝันว่าเราอยากโตเป็นอะไร เราก็เลยบอกทุกคนว่าเราอยากเป็นตำรวจครับ ตอนนี้รับราชการ 22 ปีแล้วครับ ที่ชอบที่สุดจากประสบการณ์นะครับ ก็จะเป็นเรื่องงานสืบสวน เพราะงานสืบสวนเนี่ยมันตรงกับอาชีพตำรวจมากที่สุด คือหมายความว่าได้สืบสวนคดี ได้ติดตามจับกุมคนร้าย ได้เดินทาง ได้ปลอมตัว ผมว่ามันเป็นงานที่สนุกแล้วก็มีความสุขที่สุดเวลาเราทำ เพราะเราต้องแบบขลุกอยู่กับมัน พอเราปิดเคสจับคนร้ายได้เนี่ย มันจะแบบรู้สึกมีความสุขมาก แต่อย่างปัจจุบันเนี่ยจุดหนึ่งที่เรามองว่าอีกงานหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คืองานป้องกันภัย เพราะว่าถึงเราจับคนร้ายได้เนี่ย แต่คนที่เขาสูญเสียไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถเอาความสูญเสียกลับคืนให้เขาได้ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ให้ความสำคัญอยู่ตอนนี้ครับ
สวัสดีทุกท่านครับ รู้ทันมิตร EP ที่110ค้า 5,000 บาทครับ แล้วก็กดรับ QR code ผมเห็นแล้วล่ะที่คุณเพ็ญศรีส่งมาให้ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นมาวิเคราะห์กันดีกว่า อยากให้ทุกท่านอยู่กับผมนะเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง ท่านจะรู้ทันมิจฉาชีพ
คือเราอะทำเรื่องเตือนภัยก็ทำมาเรียกว่า 15 ปีละทำตั้งแต่ยุคที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นลักษณะโทรศัพท์ และให้คนออกไปกด ATM ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปกด ATM แล้วโอนเงินให้เขาหมดเลย เราทำมาตั้งแต่ยุคนั้นครับแล้วเราก็ทำมาต่อเนื่อง มันมีจุดหนึ่งที่มิจฉาชีพเขาเริ่มรู้สึกว่าโอเค ใช้ตำรวจมาเป็นเครื่องมือในการหลอกคนอื่นต่อดีกว่า ในการหลอกว่าจะติดตามเงินคืนให้ มันก็เลยมิจฉาชีพเอาคลิปของพี่เนี่ยไปซื้อโฆษณานะครับแล้วก็โผล่ไปตามเฟซต่างๆ ในรีวในทวิตเตอร์ในหลาย ๆ ที่เลย คนก็นึกว่าเราเป็นเราจริง ๆ แล้วก็ไปคุยกับเรา แล้วก็หลงเชื่อโอนเงินไปให้มิจฉาชีพว่าจะตามเงินให้เขาก็มีครับ ก็เลยอาจจะถูกเรียกว่าขวัญใจมิจฉาชีพอยู่ช่วงหนึ่ง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราออกมาทำเนี่ยมิจฉาชีพมันย้อนศรเราด้วยการเอาคลิปที่เราเตือนภัยเอาเสียงของเราเนี่ยตัดแค่บางช่วงแล้วก็นำไปหลอกคนอื่นมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราทำให้คนตกเป็นเหยื่อแต่ตอนนี้พอเราคิดอีกมุมหนึ่งเรารู้สึกว่าเราหยุดไม่ได้คือต้องเรียกว่าถ้าเราเป็นตำรวจเราท้อเราไม่สู้กับมิจฉาชีพแล้วประชาชนจะพึ่งใครอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทุกวันนี้กลับมาลุกสู้แล้วก็ทำในสิ่งที่เตือนภัยประชาชนให้เยอะที่สุดป้องกันไม่ให้คนเป็นเหยื่อมิจฉาชีพให้เยอะที่สุดครับ
แต่อีกบทบาทหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศ
ไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกนะครับเป็นชื่อที่ตั้งมาโดยกุศโลบายว่าก็ถ้าเราไม่ได้เป็นตำรวจเราไม่ได้ทำอาชีพนี้เราจะไม่รู้อะไรในหลายๆเรื่องที่ไม่ว่าจะกลโกงของมิจฉาชีพวิธีป้องกันตัวเองดังนั้นเลยตั้งชื่อเพจให้เข้าใจง่ายๆว่าไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกนอกจากเตือนภัยเนี่ยก็จะมี การแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งประชาชนเนี่ยตอนนี้มาช่วยกันดีมากๆครับส่งข้อมูลรูปแบบแบบใหม่รูปแบบกลโกงของมิจฉาชีพทำให้เราได้รู้ว่าเขากำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ก็รีบออกมาเตือนมันทำให้คนรู้ทันแล้วก็ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพน้อยลงจริงๆนะครับ มิจฉาชีพเนี่ยเขาหลอกเราเสร็จแล้วเวลาหลอกเราเนี่ยคือเขามาในรูปแบบผู้หวังดีผ่าน TikTok ผ่านเฟซผ่านโซเชียลต่างๆแต่เมื่อใดก็ตามที่เขาชวนไป add ไลน์แล้วคุยไลน์ส่วนตัวเสร็จไม่พอชวนเข้ากลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลงทุนกลุ่มติดตามเงินผู้เสียหายกลุ่มถอนเงินออกจากระบบพวกนี้ครับมิจฉาชีพ 100% ตอนนี้มิจฉาชีพทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชวนเรา add ไลน์เนี่ยแล้วพูดเรื่องเงินพูดเรื่องลงทุนพูดเรื่องต่างๆให้รู้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนครับ จริงๆตำแหน่ง 191 เนี่ยที่อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่ากองกำกับสายตรวจนะครับโดยหน้าที่แล้วเนี่ยที่เราเห็นรถสายตรวจที่อยู่ รอบๆผมเนี่ยก็จะเป็นรถสายตรวจที่วิ่งออกตรวจทั่วกรุงเทพมหานครแบ่งเขตพื้นที่กันนะครับแล้วก็ถ้ามีคนโทรมา 191 ว่ามีเหตุต้องการขอความช่วยเหลือรถสายตรวจก็จะเป็นหน่วยแรกๆที่วิ่งเข้าไปช่วยในแต่ละวันนอกจากการไปช่วยเหลือตามเหตุแล้วก็จะมีแผนการตรวจว่าจุดนี้อาจจะมีการวิ่งราวทรัพย์นะจุดนี้จะมีการชิงทรัพย์นะจุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาบ่อยเราก็จะไปออกตรวจไปทักทายไปพูดคุยเพื่อสร้างความมั่นใจเพราะว่าทฤษฎีที่สำคัญของตำรวจก็คือทฤษฎีการปรากฏกายถ้าเราอยู่ตรงจุดนั้นคนจะไม่กล้าทำผิดอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจสายตรวจที่ทำในทุกวันครับ ความตั้งใจในการเป็นตำรวจอย่างที่บอกครับเราตั้งใจเป็นตำรวจตั้งแต่เด็กแล้วเป็นความฝันของเราคือมุมหนึ่งเราก็จุดหนึ่งเราอยากจะเติบโตในหน้าที่การงานแต่พอรับราชการมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยวันนี้เราถามตัวเองว่าเราอยากเป็นตำรวจแบบไหนเราอยากมีแค่ยศตำแหน่งหรือว่าเราอยากเป็นตำรวจที่ทำเพื่อประชาชนในทุกวันเหมือนความฝันที่เราตั้งแต่เด็กก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าทำทุกอย่างด้วยหัวใจเพราะว่าถ้าเราเอาหัวใจออกมาทำในทุกเรื่องเนี่ยมันผลที่มันออกมาแม้บางครั้งมันอาจจะไม่ดีแต่เราทำที่สุดแล้วมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ดีต่อได้นะครับก็ไม่อยากให้ท้อนะครับตำรวจหลายๆท่านคือทำทุกอย่างด้วยหัวใจครับ นึกถึงวันแรกที่อยากจะมาเป็นตำรวจ อยากมาเป็นเพราะอะไร อย่างผมก็จะบอกตัวเองเสมอว่าเราอยากมาเป็นเพราะเราอยากช่วยเหลือผู้คน ดังนั้นทุกวันนี้เราจะช่วยเหลือผู้คนให้มากที่สุด แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยหัวใจครับ